ครับ วันนี้เราจะมารีวิว วันนี้เราจะมารีวิวเต่านกหางนกยูง เราก็หวานกันนะ ก็จะประมาณนี้นะ อ๋อหางนกยูงจำแต่แต่ว่ามันช่วยทำบ้า ไป
你想要飞起来吗？
ประมาณนี้ ก็มีแจ็คพอตอะมีคนดูเออเยอะมาก นี่รีบแผนที่ใหม่เลย โอเคครับ เป็นต่อหางนกยูงนะครับก็เป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็ ประมาณ
See who goes first.
นี่ครับ เงา
You're second.
ไม่ได้แจ้งอธิบายเลยเออการ์ดดวงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่าสร้างเออต่างไป การ์ดดวงห้าสิบห้าสิบค่าสร้างโถห้าสิบห้าคุมเต่าห้าสิบ ส่วนซื้อต่อ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบห้านะ ที่ผมก็ประมาณนี้นะ ออกดีอยู่นะรู้สึกว่า นี่ออกดีอยู่ เอาไม่ได้เลยตันเกาะ มันตันตรงนั้นน่ะกำ โอ้ รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้นะแต่ชอบเอฟเฟกต์อะสวย เฮ้ยที่ออกมาโอ้โหบินกำ หัวออกดีป่ะหัวออกดีนะเออก็ก็ใช้ได้นะเนี่ย อืม ดึงไป ดึง เป็นเกาะเหรอ โอ้โหถือว่า ใช้ได้อยู่นะ คูณสองหรอสร้างกันเลย คำมองใครออกก็ จริงๆแล้วมันชื่อว่าเคนเหรอก็ไม่รู้อะไรกันแน่ถ้าไต้หวันมันอ่านว่าคาอิน ถ้าจะว่าเคนก็ได้อยู่อะแต่ถ้าอ่านแบบแยกพยัญชนะพยัญชนะก็คือเคนอะ ไม่คาอินถ้าแยกพยัญชนะถ้าแยกพยัญชนะโอ้ กันเหรอ สอง ถึงอีก
Fortune card. The power
ต้องไงดีเนี่ย เพิ่ม แต่หลอกลิสต์แบบนึงเลยเอา ไปทำไม งง ตลกอะ โอ้ยสาวเหรอ มีดูดนะโอเค สอง สอง ต้องคอยย้อนนะ ไปได้อยู่ ขอจะแล้วว่าเราจะยังไง เบิ้ลดี นี่ครับ นี่พอออฟออกก็เก้า พอคงเกมไปเลย ไม่ได้โคมจะออกว่าเราประเด็น ก็คงออกอยู่ ย่อไป ได้ด้วย ชนะครับโอเค โอเคครับ ประมาณสองตาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวน้องฟ้าก่อนพี่ พี่ตุ่มน้องฟ้าแป๊บ โอเค โหไซกี กันเลย โหที่โหดว่ะ มีออกมีขาดไปหกสิบ ไม่มั่นใจว่าใช่นาฬิกาซีอีโอเปล่า ทั้งนี้ฉันจะแบบขับขัน โอ้โหได้สี่เอง โอ้ยเอียนน่ะ จากเวอร์ครับ คือจะแบบจะเมืองปั๊บแลนด์มาร์คปั๊บดูสี่ช่องอีก อืมซีทีตัวเดียวกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์คือเป็นจี้นาฬิกาซีโอไม่มั่นใจใช่ไหม บันบินปะ บอกจะตอบ ถ้าจะเป็น พี่จะเด้งแล้วก็โหดจุง เกม รู้สึกว่าเอะใจว่าตอนนี้แพ้รู้สึกเลย
My turn. Fortune card.
ก็ประมาณนี้ ใส่คีย์เหรอ ออกสี่ กัน อุ้ยเอาเหรอทำแล้ว ต้องสอง ต้องสองก็วนสร้างเมือง ไม่ออก
Do you want to play a shield?
อืม อืม ห้าคน
Do you want to play a shield card?
พอปะเนี่ย
Your area. You built a landmark.
มันดีมาก คุกเลย ก็ออกมา จบก่อนมา เอกจะว่าจะทานนี้ว่าจะแพ้ครับ โอเคครับอันนี้ต้องสายก่อนครับเดี๋ยวจะไปข้างนอกก่อน ไม่ได้อีก รีบแล้ว จบเลย
Area. Y. My turn. You build a landmark. Four.
ต้องเด้ง
Do you want to play? Oh, no. Area. You build a landmark.
เจ็ดแปด โอเคครับปิดเกม เกมไป
Select a function. Select the area to measure up. Hi.
โอเคครับในสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ